คดีเรื่องบุกรุกป่าสงวนของนายชัยพลวิภานะคะ จาก จังหวัดมุกดาหารได้ย้ายสำนวนคดีไปที่บก.พทส. คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พี่น้องทุกคนก็จะได้เข้าใจคำว่าปทส.ปทส.ที่หลายๆสื่อ หลายๆช่องได้มาออกพูดกัน เย้ เราเก่งแล้วนะคะ เราดูข่าวฟังข่าวแต่เราก็ยังได้คำย่อ ของ สำนักงานเจ้าหน้าที่มาด้วยนะคะ ไปเชิญชมยาวๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่าน ป้าศรีแชร์นิวส์ มาดามเมียฝรั่งแชร์ข่าวใน ช่อง ศรีทนได้นครพนม มาเจอกันทุกวันที่นี่เรามาฟัง เกาะติดสถานการณ์ข่าวดังข่าวเด็ดแชร์ทุกเรื่องราว มีคำถามมีเรื่อง อยากให้ติดตามมาแชร์ กรุณาเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ ข่าวร้อนประเด็นดังนะคะ ในกรณี ที่คดีบุกรุกป่าสงวน ของนายชัยพลบ้านกกอก นะคะ มีเพจดังค่ะ ออกมาแจ้ง ว่า คดีความได้ย้ายสำนวนไปที่ปทส.ได้อธิบายแล้วนะคะปทส.ก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ทำงานในเรื่องของสิ่งแวดล้อมป่าไม้อะไรพวกนี้นะคะ อยู่ที่ กรุงเทพมหานครกทม.ของเรานี้เองนะคะ แล้วนายพอก็ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจเมื่อ2วันก่อนที่ไม่มียูทูบเบอร์ตามไปเลยนะคะ ไปกับทนาย ส่วน คนที่ติดพ่วงคือโค่น ช่วยโค่นช่วยรากช่วยจูง นั่นก็คือ มีความผิดค่ะ มีคดีความติดตัวด้วยนะคะ นั่นก็คือยูทูบเบอร์ค่ะ ทั้งหมดทั้งปวง 10 กว่าคน ใครจะมาเป็นคนช่วยหรือ ทนายคนไหนจะช่วย ถ้าไม่จ้าง ถ้าไม่ออกแรงเงิน ใครเขาจะมาช่วยคุณ แต่คุณไปช่วยเขาโค่นร่าง ถากถาง ลากจูง นะคะ นี่ไงคะ นายพอเขามีเงินจ้างทนาย ทนายย่อมไปทำหน้าที่แทนเขาได้ ส่วนยูทูบเบอร์ค่ะ นะคะ นี่ไงคะ เรา ไปช่วยเขาแต่สิ่งที่เราได้รับอ่ะ มันไม่ง่ายนะคะ มันเป็น คดีความใหญ่ไหนจะต้องเดินทาง ไปกรุงเทพมหานคร ไหนจะค่ากินค่าอยู่ ค่ารถ นะคะ คิดกันเอาเองค่ะ ว่า จะเป็นแบบไหน ส่วนนายพอถ้าออกมายอมรับ ไม่ใช่ออกมายอมรับหรอกค่ะ ออกมาแจกแจง ออกมา โชว์หลักฐาน ออกมา พูดความจริง รับรองได้เลยว่า มันจะไม่เกิดปัญหาอีกต่อไป เพราะว่า คดี ที่มีคนมาร้องเรียน10 กว่าคดี อย่างว่าเราจะรับได้ไหม แล้วครอบครัวเราจะอยู่แบบไหน นะคะ มีลูกคอยที่จะแบบ ซึมซับ ให้พ่อให้แม่มีปัญหาแบบนี้เหรอคะ นะคะ คิดการไกล อย่าคิดแต่ว่าตัวเองเด่น ดัง มีเงินตอนนี้นะคะ สักวัน สักวันหนึ่งเธอ จะรู้นะคะ ความจริงว่าเป็นแบบไหน ไม่ได้อิจฉานะคะ ถ้าสมมุติว่าออกมาพูดออกมาแจกแจงปัญหานั้นก็จะไม่เกิด นะคะ แล้ว คดีก็จะมีตามมาเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นคดีอะไรไปรับทราบนะคะ ต้องไปรับนะคะ เลื่อนไม่ได้แล้ว อาทิตย์หน้านี้ก็คือจะออกมาเยอะส่วนเจ้าหน้าที่ ก็มี ออกมาเรื่อยๆนะคะ ที่บ้านกกกอก แต่ ยูทูบเบอร์เขาจะไม่ถ่ายออกสื่อนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่มีใครถ่าย ให้ FC ได้เห็นได้รู้หรอกค่ะ มีแต่สื่อหลักหรือว่า เพจใหญ่เท่านั้นที่จะออกมานะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ไปชมคลิปหน้านะคะ จะเอา คำอื่น ที่เป็นคำย่อของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่มาให้นะคะ ตอนนี้ไปได้บก.ปทส.ก่อนนะคะ มีเขียนไว้ในคำอธิบายค่ะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ไปดูกันเอาเองนะคะ กดข้างใต้ไปดูได้เลยค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะ เราจะได้เก่งขึ้นและก็รู้ภาษาปากีสไปด้วยนะคะ เชิญชมคลิปหน้าค่ะว่าจะมีข่าวเด่น ข่าวดังประเด็นร้อนอะไรมาให้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ